นี่ครับมาเบิง ลงหนองจับปลาหนองสิมวันที่ 16 เมษายน 2566 ปีนี้ครับโอ้มีผู้มันหมานคนนะ เต็มเลย นี่ทีมงานจาก เมืองสีภูมิเฮานะครับ เพิ่นมาลง จับปลาเพิ่นหมานปีนี้คนนะ มีแต่ผู้มันหมาน คน คนนะ นี่แหละคันให้พี่น้องบ้านอื่นเพิ่นได้ล่ะเพิ่นหมานเพิ่นจังสิมาอีก บ้านเจ้าของบ่เอาดอกบ้านเจ้าของอ่ะเออบ่เป็นหยังดอกบ้านเจ้าของบ่เป็นหยัง
ตั้งแต่ตัวนี้ขายก็สิบ่150พุ่นติ
พุ่นแล้ว
คนขายโล80แบบอยู่บ้านหมูตัวเอง
แม่น
ประมาณ เกือบถึง2 โล
50 บาทตัวนี้ ไปปีหน้ามาไหม
ปีหน้ามาใหม่